ก็อยากให้แม่ตู้ได้พึ่ง
คะแนนเพิ่นคือเห็นก็สาธุ
โดยก็พอได้ว่าได้กินคือบ้านคือเมืองเพิ่นนี่แหละเนาะแม่ตู้
พอได้คือบ้านคือเมืองเพิ่น พอบ่ได้อันน้ำตาขาดหน้าแน่
โดย
ผ้าลงฝนตกก็ขาดหน้า
สารแม่ตู้เพิ่นนะ
เจ้าย่อเบิ่งแล้วบ่
ก็ผมว่า
นั่นแหละ
บ่ได้ยก เป็นผูกเชือกไว้
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากลับมา หาแม่เฒ่า ที่ว่าเพิ่น อยู่กับลูกเพิ่น 3 คนกับหลาน2 คนนั่นแหละพี่น้องอยู่บ้าน กุดแค่นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวบอยก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยม ยามทางยายเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะ ว่า เฮือนเพิ่นก็ ยังคือเก่านะพี่น้องเอ้ยแตกต่างอ่ะ ก็มีคนเข้ามาอยู่แต่ว่าเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางแม่เฒ่าเพิ่นอีกแล้วเนาะมื้อนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าลูกหลานเพิ่นไปไสบ่ฮู้เฮาก็ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปสอบถามแล้วก็โอ้ลมนำกันนั่นแหละเนาะ ทางบ่าวบอยก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางบ้านทางช่องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ ที่มีเสียง ดังแน่เสียงเพลงแน่พี่น้องเอ้ยก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่า เฮาก็มาเพิ่นก็มีงอกมีงานบุญงานหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็มาเยี่ยมยามแม่เฒ่าเพิ่นนี่แหละก็เฮาก็บ่ได้เข้ามาตั้งโดนนานเนาะฝาก FC ทุกคน ที่ชมบ่าวบอยนั่นแหละเนาะก็ ดูสงสารแม่เฒ่าเพิ่นก็ ติดต่อเข้ามาได้เนาะทางเฮาก็สิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC ทุกคนเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทางแม่ตู้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
พิงแดดพิงนายนี่แหละ
นี่
ลูกๆไปใช้สามมื้อนี่
เพิ่นไปเฮ็ดวัดน้ำมู
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่วัด
เฮ็ดไผ่พี่ช้างไผ่ตาหนางตาหนิ่งหั้นแหล้ว
อ๋อ
ปะยาแมวให้ ห้องน้ำเพิ่นกับปะนี่
อ๋อเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่บ่
โอ้ยเพิ่นติดกะโห้ลแล้วยังบ่ได้ยาเพิ่นให้ลงยาให้แล้วลง
โอ โดย เฮ็ดห้องน้ำใหม่เพิ่นติดกัน กะโหลให้
เลย
เพิ่นหาแบบชาวบ้านนี่ลงไปช่วยกัน
โอ้ย
โอ้
ลงไปติดน้ำมูแล้วเฮ็ดอะไร
โดย
โดย
ไปเฮ็ดไป เกิดชนะพอได้เป็น นั่นแน่
เป็นอะไรหัวเข่าขายังเจ็บอยู่บ่มือ
เจ็บไหนนี่ มันหนาวย่างไปก็บ่ได้ลุกก็บ่ได้
โอ
อื้ มตอนช่วงหนาวๆนั่นว่า
โอ้ย
มันหนาวๆเนาะ
กลางคืนก็บ่ได้นอนแหละมันปวดมันเจ็บ
อืม
อืม
ปวดเจ็บพี่น้องเลย
หนาว
เดี๋ยวเพิ่นลงมาสองคนบ่ลูกสาวจ้ะ
ลงเบิดสอง
เนาะลงซอยกันเลย
อืม
ลงช่วยกัน
อืม
เพิ่นมีงานบ่อยู่หั่นคือว่า
มีงานนั่น สิชมโพธิพระเด้ลงไปตักผายทักพระนั่นน้ำมู
อ
อ๋อื
ม
เพิ่นสิอันสมโภชพระ
โดย
เพิ่นเป็นสมโภชทานวัดนี้
โดย
อ๋อ ก็เลย อัน ช่วยกันลงไปเฮ็ดไปทักทายทักหยัง
โดย โดย
ถ่ายผูกแขนมีหยังหั้นแหละเนาะ
ผายผูกแขนผายอันตะหนังมูไม่มุมนั่นแหละ
อืม
อ๋อ โดยโดยโดย อืม
แขนของตานางพอได้ เวลาแขกคนมาพอได้ผูกแขนเพิ่น
โดย
โดย
อืม
คือว่า ช่วงหนาวๆหั้นมีคนเข้ามาถ่ายคือเห็นเพิ่นซื้อกระจาดให้บ่
โดย
อ๋อ ซื้อผ้ากระจาดพอได้ขัง
อืม
พอได้ขังหนาว
<laughs> ก็ดีขึ้นมาอีกแบบหนึงแน่เนาะ
ดีใจแน่จังน้อย
อืมพอได้มีลมพัดเนาะ
อ๋อ หยับขึ้นมาอีกจักหน่อยเนาะชูเนาะ
อืม
พอได้เงียบๆแน่
อืม
อืม
พอได้ชูลูกชูหลาน
โดยโดย
พึ่งพาอาศัยนี่แล้ว
โดย
แหละแค่ยามหนาวฝนตกสิตาย ขึ้นน้ำลานกับปานนี้ขึ้นโตบ่มีกับปานนั่น
อืม โดย
อืมโดย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็เลี้ยงความทุกข์ความยาก
อืม แต่ว่าบัดนี้ ยังเหลือแต่ว่าฝนตกเท่านั้น
ยังแต่ฝนตกนะ
ยัง <laughs> ทั้งขังนี่ยังขังอยู่หั้งยังบ่ได้ขังห้อมเนาะ
อืม
ขังพอดีได้ขังซำนะถ้าขังห้อมหลายบัดยามนั้นมันร้อนอีกเด้
เลย ฮ้อนก็อยู่ตาราง
อืม
<laughs> มาอยู่ห่มไม้ห่มตอกไปสิได้เนาะ
อยู่ไปสิแหละ
อืม
ไปทางไปตู้นี่บ่ได้ไปทางใดได้ไปไสมาไสก็ยากเนาะ
บ่ได้ไปใช้แล้ว
โอ
ความอยู่ความกินก็บ่ได้กินแล้วคันเขาบ่
้
อ๋อ
หาให้กิน
อืมกับลูกสาวสองคนน่ะบ่หาให้กินแม่นบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
โอ
อืม้ ปัญหาอย่างได้กิน
เพิ่นหาให้ก็ได้กินเพิ่นบ่หาแล้วก็แล้ว
อืมๆ
เพิ่นไปหาหยังสู่กินคู่มื้อคู่เว้น
กระปู หน่อไม้
อืม
หมดเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวพูดหน่อไม้ก็เครียดบ่มีบ่แม่นบ่
โอ้ยยากแล้วเลย กบเขียดนะ
อืม
วางหัน
ลูกหลานในเฮือนลูกหลานบ่นี่นะ
ลูกหลาน
เพิ่นบ่ได้มาเลยบ่
เพิ่นบ่ทันได้มาแล้วจักยามใดแล้วถ้าเขา พ่อของเขาพุ่นแหละ
อืม
ยังบ่แล้วติ
ยังบ่ทันได้แล้วเบิ่งนะว่าเขาก็ไป ภายในเขามีไม้มีมือเขาไปได้
อืม
มีครอบมีครัวแล้วเขาไปได้
ขันยังน้อย ขันยังน้อยยังหนุ่มเนาะ อืม
ตัวนี่สิไปเพียงมายิง มีครอบมีครัวยังว่าใครแน่ไปหาน้ำหมูจะพอได้ละชิบละหา อันนี้มายิงบัดจักสิไปหาเพียง
โดย อืม
แต่เงินประกันภัยก็ยังทั้งยากแล้วลูกเอ้ย
เพิ่นเก็บอยู่บ่นำ
อืม
เก็บเพื่อนหนึ่ง50
บ้าน อ๋อ โอ้บ้านใหญ่แต่บ่บ้าน
ใหญ่เติบมาแล้ว
จักร้อยในหมู่บ้านจัง
น้อยไปพุ่นนะ
อืม คือว่านะ บ้าน
มันน้อยหันอีก
เก็บมารวมกันกับบ้านนี้บ่
โดย
โอ้
บ้านน้อยตัวน่ะ
อืม
ก็ร่วมกันนี่นะ
ส่งมารวมกัน
โดย
โอ้
มันใหญ่รวมกัน จักมีจักผู้บ้านในบ้าน
เพราะบ้านเดียวนี่แหละ
อ๋อ
แต่วัดน่ะมาลงวัดนำกันนี้
บ่วัดเพิ่นก็มี
โอ้มีสองวัด
บ้านน้อยก็วัดนึง
อืม บ้านน้อยบ้านใหญ่
พวกลูกสาวแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เพิ่นเฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดพี่ช้าง เฮ็ดน้ำมูนี่แหละ
อ๋อบ่ได้แบบว่าเฮาเพิ่นบ่ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกนมันกนหยังบ่ได้มีบ่แถวนี้
บ่ได้ไปแล้ว ขุดหมอกขุดมันกับหมู่บ่ได้จ้างเนี่ยนี่ คือปี
อ๋อ
อืม
กายนี่ใครแน่เขาจ้าง
โอ้
ปีกายนี่ไปฮอดพูนบ้านนะพวก บ้านเพียง
เพิ่นว่าเพิ่นไปกนมันกนหยังหั้นนะ
ไปหาคนหมอกคนมัน
อืม
ปีนี้เขาบ่ได้จ้างมันไผก็บ่หลายเขาว่า
อ๋อ
มันเน่าเบิด
มันกับเวลามันเน่าเนาะ
แล้วบ่ได้จ้าง
แต่ว่ามันคนบ่ค่อยนั่นปานใดปีนี้เนาะ
เขาปีฝนตกหึมเลย
มันแดดมันแห้ง
มันบ่เป็นเขามันเน่าแล้วบ่ได้จ้างเขาอ่ะ
อ๋อมันคนเองเพิ่น
เด็กเนาะ
เรื่องงานก็เบิดแต่มันบ่แม่นยามดำไร่ดำนาเนาะ
โดย
ยามดำไร่ดำนายังว่าพอได้ไปหาดำไร่ดำนา
ยามดำไห้ดำนานะใครแน่ได้เถื่อชิบเถื่อหา
อืม
พอได้มาพริกแป้งนัวหันแล้ว
อืม
แต่ละมื้อตื่นมาก็ง่อมๆแง้มๆอยู่แบบนี้เลย
อยู่ว่าชี้แล้ว
โอ้
เอามาอย่างเงี้ย
ฉันมือใดบ่ได้ไปกินน้ำลานผู้น้อยนะ
อืม
ด่านผู้ใดอีก
เอาผู้มันนั่น
คนน้อยๆอะเด็ก
อยู่ในวัดนั่นแหละ
อ๋อหมอมันอยู่วัดได้บ่ผู้นั้นน่ะ
ตื่นมาเมื่อเช้าแล้วมันไป
อ๋อ
ค่ำจังมาเฮือน
โดย
ตื่นมามันบ่ได้อยู่ดอกไปน้ำเพิ่น
อ๋อ คือว่าอัน ลงไปนำยาผู้ยาคูเนาะ
โดย
ยาพ่ออยู่วัดว่าซั่นซะอืม
โดย
ก็ได้
เพิ่นบ่อยากบวชบ่
อยากบวชเฮาเฮ็ดได้ได้เลยเราก็เหี่ยวบ่ทันได้วิทย์
เพิ่นยังน้อยอยู่
ยังโอ้ย 7-8 ปีเนาะ
พอดีสิ พอดีสิยากเนาะ
พอดียาก
พอดียาก
เดี๋ยวว่า แบบว่าอยู่บวชอยู่วัดอยู่หยังก็สิดีไปอีกแบบอย่างเด้เนาะ
อืม
ว่าใหญ่จักหน่อยหั้นนะแบบว่า
เอ้ยก็สิไข้แน่วางแน่
จักปีอันนั่น
7-8 ปีแน่นี่แหละ
อืมจำได้หมู่ 10ปีนี่ไกลอยู่เนาะ
ก็ยังน้อย 10 ปี
10ปีนี่เลย
เพิ่นก็ยังให้มันบวชอยู่หากเฮ็ดได้ยังเหี่ยวใช่บ่นอนเพิ่นสิเอาบาปใส่อีก
<laughs> พอดีสิยากอีกเนาะ อืม เลยเลย
น้อยรุดบักนี่นะนี่
เลยเลย อืม บ่ได้ใช้ผู้น้อยฮะ ตอนนี้ก็เพิ่นอยู่วัดนั่นแหละ
ที่วัด
อืม
ไปน้ำเมียครูเพิ่นไปเฮือนดีไปน้ำเพิ่น
อ
เพิ่นลืงมาแล้วลงมาน้ำเพิ่น
ม ตอนพาไปก็ไปน้ำพัน
เพิ่นไปแล้วไป
เป็นสังกะรี
ทั้งตะลีแหละ
เพิ่นดึงนะเพิ่นนั่น นี่แหละ พอมีผู้ฮักผู้แพงนำช่วยกัน
อืมช่วยกันเลี้ยง
เพิ่นเลี้ยงช่อย
แม่น
อืมช่วยกันเลี้ยง
โตบ่มี
โดย
เลี้ยงสายหา
หลายคนนะสิลงไปจับวายช่วยกันนี่เนาะ
หลายแล้วเบิดนี่นะ
หมดบ้าน
เขาลังลงแล้วนี่
เพิ่นเฮ็ดเริ่มจักมื้อแล้วนี่ตุ
2-3 มื้อนี่แหละ
อืม
ของวันที่26นี่นี่
โอ้
25มื้อนี้บ่อัน15 10บ่แม่น5มื้อนี้บ่
วันที่ 5มานี่
วันที่ห้า
วันที่5มื้อนี้
มื้อแท้ๆน่ะมื้อใหญ่
วันที่6 วันที่26ก็ยังแจ้งมื้อบัดนี้ยังอยู่
วันที่หก วันที่หกฮอดวันที่26
แล้วก็ ยังอยู่อัน21
เพิ่นก็เตรียมเครื่องเตรียมของไว้
แบบว่าสิลงไปเฮ็ดเวียกให้มันแล้วในวัดนี้
เลย
ให้แบบว่าบัดเพื่อเฮาเฮ็ดงานตัวนั้นน่ะให้เวียกตัวนี้น่ะให้มันแล้ว
อืม
เลย
อ๋อมันจังสิได้สองทางเนาะ
กันนี่ก็ มื้ออื่นนี่ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วน่ะ มื้ออื่นก็ผัดไปเฮือนดีผัดไปบุญพร้อมก็บ่ได้เฮ็ด
บุญนี่ก็ ในบ้านนี้เอง
ในบ้านนี่อีก
เพื่อนดีกันในบ้านนี้
เลย
อ๋อ
ทั้งบุญทั้งเฮือนดี มีทุกปีบ่บุญ
บ่
เดี๋ยวโดนเพิ่นเฮ็ดเทื่อหนึงนะจำโพดนี่เนาะ โดน
เฮิงเพิ่นจังเฮ็ด บัดแล้วบุญอันนี้เดือน4เพิ่นบุญใหญ่อีกเด้นี่
บุญของไผ
โอ้ย
อืม
บุญบังไฟแล้ว
เป็นว่าไผ คู่มื้อนี่ข้าวน้ำจำปานี่ก็พออยู่พอกินอยู่บ่
เธอแต่ชุดเจ้าเอามาให้แหละ
อ๋อ
ถือ
ยังบ่คุ หนึ่งบ่ฮู้สี่นั่นใดนะหั่นเด้ ตั้งอยู่หั่นนะ
อ๋อ
ชาวบุญเอามาให้หาก่อนนี่ได้
โดยกินได้จักเดือนชุมลูกออกมาให้ตอน
เอ้า
เดือนเติบบ่ เป็นเดือนแล้วจ้างเฮาบ่ได้เข้ามา เนาะบ่
ได้ โยจนอยากเบิดเดือนหนึ่งพุ่นได้
เนาะ
เดือนสองมากันนี่เด้ ชาวบุญเอามาให้นี่ก็สิเบิดละเดือนนี้ก็ได้
เพิ่นเอามาให้นี่
อ๋อ
อ๋อ
บุญเนาะเข้ามาอีก
เออ
เพิ่มอีกสอบหนึงเนาะ
โดย
อ๋อ เด้อ
จะพอได้กิน
กินต่อมานะ
อ๋อหลังจากที่ว่าเบิดของชุมลูกเอาเข้ามาแล้วมีของสบุญเข้ามาอีก
โดย
อ๋อก็พอได้โยดไปอีกเนาะแม่ตู้เนาะ
โยนไปนี่แหละกินไป้
โอ โดย
เพิ่นเอามากัน กินอยู่หั่นกะยังได้บ่คุหนึ่ง
โดย
ก็ คูณหนึ่งก็บ่ดนปานใดเนาะ
โดย
ก็บ่โดนแล้วเนาะคันมันนั่นน่ะ
แม่น บ่โดนปานใด
นักบ่หลายคน กินไปนั่นแล้วเชิมชามลูกเอ้ย
โดย
อืม
นี่ลงมาหานางพิงแดะ นั่งน้ำเดินน้ำหยังเนาะ
นั่งไป
บางสองสามมื้อนี่แค่นี้เนาะสองสามมื้อขึ้นดังนี่เนาะ
โดย
มันอยากอากาศมันนั่นนะ
ให้แน่จังหน่อย
บัด แต่ก่อนเพิ่นว่าบางหนาวๆหันบางหันน่ะ
ฟาดโตจนสิเป็นอันอื่น
แบบน้ำในมันอย่างเดียวนี่ได้ใช่ไหมลูก
น้ำกันนี่เด้ตักเอาในนี้นี่
อ๋อยังได้ขอน้ำเพิ่นน้ำนี่อยู่
ขอน้ำเพิ่นแหล้ว
อ๋อก๊อกน่ะยังบ่ได้แปลงเลยก๊อกน่ะ
มือใด บ่แล้ว
อื
มือใดเพิ่น
ม
ได้ไว้ให้แล้วก็ ไปขอเอาแล้วก็แค่มือใดเพิ่นบ่ได้แล้วก็บ่ได้อาบบ่ได้หยังแล้ว
อ๋อ
อืม ถ้าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะ
เพิ่นบ่ได้อยู่ของเพิ่นไปมานาหลังเทื่อก็ค่ำมืดเพิ่นก็บ่ได้มา
อืม
แพงแต่บ่เพิ่นคำเพิ่นแปลงก๊อกแปลงสร้างให้
จักแล้วเลย
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่
หลังจากมันเพน่ะบ่ได้ถามเลย อ๋อ
มันหักคาอยู่
หยุด
ลุ่มสิเฮ็ดได้ไดจ้ะ
โอ
เอาขึ้นมาได้บ่
้
จักแล้วเนาะ ของมันหักอยู่แต่ลุ่มพื้นพู้น
บ่มีคนเฮ็ดให้แล้วมันบ่จัก
บ่มีไผสิเฮ็ดเด้ลูกเอ้ยบ่มีแนวให้เขาเขาสิเฮ็ด
บ่มีเงินจ้างว่าซั่นซะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
เราไปเลาะเบิ่งก่อน
อืม
มาเลาะเบิ่งกลับมาเลาะเบิ่งข้างนี้ก่อน
แม่น
อุกใจน้ำน้ำก็พอแห้ง
อืมทั้งน้ำทั้งในยากเนาะ
ยากแล้ว
นี่แหละทางแม่ตู้เพิ่นก็ อยู่งอๆแงๆกินหยังตอนเช้านะกินข้าวกับหยังแม่ตู้
เอาเลย กระปู
กินกับกระปู
<laughs> กินกระปูนี่แล้ว
อ๋อ ลูกสาวหากระปูไว้แล้วก็
เพิ่นหา
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ให้แม่ตู้
โอ้ย
อื
เพิ่นจี้เพิ่นหยังเลยก็
ม
อยากจะกิน
พอได้จำเนาะพอได้ยัวเข่าลงคอเล็กๆน้อยๆคือว่าแหละ
พอได้จ้ำกินอันนั้นแล้ว แต่ละมือ วางชูเจ้าเอามานะก็สาธุ กินได้ถึงเติบจน จะครึ่งเดือนพุ่นแล้ว
โดย
ปองป่านะ กิน มื้อเลย
มื้อละเล็กมื้อละน้อยนะโดย
กล้องแล้วมื้อละ กล้อง มื้อเช้าในมื้อแลงกลางเว้น
แม่น
ยอมกินนั่นแล้ว
ยอมกินครับ
อยากกินคือหมูก็บ่ได้กินแล้ว
โดย กะทั้งลูกกับบ่ได้คอยเข้ามากับคือว่าแหละมันก็ ไปหลายที่หลายบ่อนนะมันก็เลยยากหน่อย้แม่ตู้เอ้ยก
เอ ยแม่นแหละลูกเอ้ย
นานๆก็ได้มาเยี่ยมแม่ตู้ที่นึง เพื่อว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีทาง อื่นมาสะสมกันเนาะเพื่อเพิ่น บุญวาสนาเฮา ครบถึงกับเพิ่นอาจสิได้อีกก็มีเนาะ
สาธุแล้ว
เฮาก็บ่ฮู้กันแม่ตู้เอ้ยเฮาก็แค่มาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆเนาะเฮาก็อันนั้นซื่อๆ
แม่น
เฮาก็ อยากให้แม่ตู้ได้อยู่ดอกแต่ว่า แล้วแต่บุญวาสนาแม่ตู้เลยก็เนาะ
เอาแต่บุญ เพิ่นเฮ็ดได้ก็อิงตาม
ในคันว่า โดย ก็อยากให้แม่ตู้ได้คือ
คะแนนเพิ่นคือเห็นก็สาธุ
โดยก็พอได้ว่าได้กินคือบ้านคือเมืองเพิ่นนี่แหละเนาะแม่ตู้
พอได้คือบ้านคือเมืองเพิ่น พอบ่ได้อันน้ำตาขาดหน้าแน่
โดย
ผ้าลงฝนตกก็ขาดหน้า
สารแม่ตู้เพิ่น
เจ้าย่อเบิ่งเลยบ่
กล้องบ่
นั่นแหละ
บ่ได้ยก เป็นผูกเชือกไว้อยู่
ผูกไว้ก็ มันหักอยู่ตุ่ม
อ๋อแบบว่ามันรุดอยู่ลุ่มพุ้น
เลย
เอาตอน จะพลอยมันหลุด
บ่แม่นพ้อยครึ่งยันครึ่งอัน นั่นมันครึ่ง
เพิ่นก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะวัดนี่มันก็สิมีเสียง
<laughs>
ตัวข่าวแน่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นเฮ็ด
ได้มาผ่านขึ้นมาพี่ก็แวะเข้ามาเยี่ยมเบิ่งแม่ตู้เพิ่นเนาะบ่ได้มาเยี่ยมก็โดนเติบแล้ว
สมโพธิ ฮ่า
เงินให้เพิ่นพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ก่อน
ว่าได้ซื้อหมากเล็กๆน้อยๆเฮาก็บ่มี
ฮ่า
โดย ได้ทำเฮาช่วยได้ก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็
โอ้ย
จะได้เข้ามาหาเพิ่นใหม่ถ้าว่ามีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะบ่บ่อย
แม่น
โดย
พอได้ให้เพิ่นซื้อหมากซื้อพลู
โดย นั่นแหละ
เล็กๆน้อยๆนี่แหละแม่
โดย
โอ้ย
ตู้เอ้ยอะ พอได้ซื้อหมากซื้อพลู
สาธุเอ้ยให้อยู่ดีมีแห
เล็กๆน้อยๆเฮาก็บ่มีหลาย้เนาะ
ง
แม่
ถ้าว่ามี
ให้ชูเจ้ากว้างชูเจ้าขวาง
โดย
ไปทางใดก็มีผู้หักผู้แพงมีผู้ช่วยผู้ชู้ชูเจ้าเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแห้งให้
แม่ตู้ก็คือกันอันปีใหม่แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืม
สาธุ
แม่นให้หายเจ็บหายไข้นะหายปวดเข่าปวดขานั่นแหละเนาะ
โดย โดย
แต่หาก็ได้
คือกันแล้วให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มาน
หลายก็มาแวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งมาเบะเบิ่งแหละ
เลย
ที่เบิ่งเบิดนำกันบ่สู่ทุกคนพวกอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมก็ได้
ไม่ใช่
ผู้เพิ่นเห็น
อืม
อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกตนทุกคนแล้วปีใหม่
เลย
โดย
เลยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
อยู่ไกลอยู่ใกล้สาธุสบายดี
เนาะ ไป
นี่ก็พี่น้องไอ้เรือนแม่ตู้เพิ่นก็ได้ใส่ผ้าไป น้อยหนึ่งแล้วก็พอได้อุ่น พอได้อุ่นจักหน่อยหนึ่งพี่น้องไอ้เรือนเพิ่นก็ยังคือเก่าอยู่ดอกแต่ว่าแตกต่างแต่ว่าใส่ผ้าที่ว่าเพิ่นเอา มันเพิ่นกั้งไว้นี่แหละเพิ่นเอามาลงใส่น้ำแน่ซื้อน้ำแน่สองแผ่นพี่น้องเลย เนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เราก็ได้มาเยี่ยมแม่ตู้ อีกแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้เนาะลูกหลานเพิ่นก็ผู้ใดอยู่วัดอยู่ว่าผู้ใดพี่น้องเลยเนาะ ทางบ่บอยก็สิ บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายที่ท่าน เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกท่านถ้า FC ท่านใดเห็นแม่ตู้อยากช่วยเหลือก็ติดต่อทางเฮาได้เนาะ หรือว่าข้าวน้ำจำปาข้าวสารอาหารแห้งหยังก็ได้เล็กๆน้อยๆแล้วแต่ ผู้ใจบุญใจศรัทธาพี่น้องเอ้ยเนาะอยากช่วยเหลือทางแม่ตู้เพิ่นก็ได้ ก็ช่วยมาได้ หรือว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะมาม่าปลากระป๋องก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็บ่บอยก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่บอยสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ กับพาเพื่อนซานเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ สวัสดีและสบายดีเจ้า